โอเคครับทุกคนกลับมาลุยกันต่อนะครับ ในส่วนนี้นะเราจะคุยกันในส่วนของคำว่า string นะครับถ้าทุกคนสังเกตเห็นนะครับว่าผมเนี่ยก็จะพูดคำว่า string เนี่ยมาตั้งแต่เริ่มต้นเลย ถูกต้องไหมมีคำ string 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 ตลอดเลยนะครับ ซึ่งถามว่าจริงๆแล้ว string เนี่ยมันคืออะไรนะครับ โอเค ในส่วนของ programming เนี่ยนะครับเรามีการเปรียบเทียบนะก็คือการเอา character แต่ละตัวถ้าทุกคนจำได้นะว่าเราจะมี char ต้องไหมเออเราจะมี char ที่มันจะ present แค่ตัวข้อความตัวเดียว เช่นแบบนี้ A B C D E F G ถึง Z หรือจะเป็น หนึ่ง สอง สาม หรืออะไรก็ได้ แต่แค่ตัวเดียวนะครับแบบนี้นี่ใช้ต้องใช้ single quote ด้วยนะครับ ทีเนี้ยถ้าเราเอา character หลาย ๆ ตัวนะมามาเรียงร้อยต่อกัน ลักษณะมันก็คือเหมือนการเอา character มาเรียงบนเส้นเชือกคำว่า string เนี่ยมันแปลว่าเส้นเชือกใช่ไหมดังนั้นแล้วพอเอาข้อความแต่ละเอ้ยไม่ใช่ข้อความเอา letter แต่ละแต่ละ letter เนี่ยมาเรียงต่อกัน ก็เลยกลายเป็นสายเชือกยาวๆนะครับใน programming ของเราเราก็เลยเรียกว่า string แทนข้อความโอเคนะ เราไม่ใช้คำว่า message ด้วยนะ เราไม่ใช้คำว่าแบบ sentence นะ เราใช้คำว่า string โอเค เพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกคนรู้จักคำว่า string แล้วนะฮะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีการสร้าง string กันเลยนะครับ โอเค เอาแบบที่ dot net dev นิยมกันแล้วกันนะครับ ก็คืออันดับแรกเนาะ เราก็ใส่ type เข้าไปว่าเป็นคำว่า string แบบนี้ ตามด้วยข้อความ เช่นผมบอกว่าเป็นคำว่า message แล้วกัน อ่าโอเคนะ message เป็นคำว่า AdaBrain say something ออกมา เช่นอาจจะเป็นว่า hi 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 Peter โอเค Peter นี่ Peter ไหนครับ Peter Parker นะครับ โอเค hi Peter แบบนี้ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือข้อความแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้นะฮะ เราจะสามารถพิมพ์ได้แค่เอ่อแค่ตัวอักษรตัวเดียวทีละตัวทีละตัวถูกต้องไหมแต่ณตอนนี้นะเราพัฒนาเป็นข้อความแล้วนะครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่นะการ programming เนี่ยเราจะดีลกับข้อความเนี่ยเยอะมาก เยอะมาก เยอะกว่าตัวเลขอีก เอาความจริงเถอะ เวลาทำเว็บเวลาทำอะไรนะ ทุกอย่างก็เป็น string หมดแหละ เป็นข้อความหมดนะครับ โอเคอันอันดับแรกเนาะ เพื่อเป็นการ make sure ว่า เฮ้ย มาจริงหรือเปล่านะครับ เราก็มา write line กันเลยนะครับ ก็บอกว่า message ครับ แบบนี้ โอเคเราพร้อมแล้วก็กด run ได้เลยนะครับ โอเคฮะ เรียบร้อยแบบนี้ เห็นไหมฮะ ก็จะได้คำว่า AdaBrain says hi to Peter นะครับ แบบนี้ โอเค เพราะฉะนั้นวิธีการสร้าง string ก็ก็มีแค่เท่านี้นะครับ การสร้าง string ไม่ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากไปมากกว่านี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้มันมีวิธีหนึ่งคือการต่อ string นะครับ เราเรียกว่า concatenation คำนี้นะครับ โอเค การต่อ string ก็ง่ายๆเลย เอาแบบง่ายๆ คือการเอา string สองตัวมาบวกกันมาต่อกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราสร้าง string อีกตัวหนึ่งนะเราขอย่ออะไรกันนะครับ เป็น message สองนะครับ ก็จะเป็นคำว่าอะไรดีนะ เป็นคำว่า Hello Ada แล้วกัน สมมุตินะเป็นคำนี้นะครับ Hello Ada เป็นคำนี้นะครับ ทีนี้เราก็ลองเอามาเอาสองคำนี้มา concat กันได้ string ใหม่ เป็น เอ็ม เอส จี สาม นะครับ โดยการเอา message อ่าบวกกับ เอ็ม เอส จี สอง แบบนี้ โอเคนะ บวกกันตรงๆนะ บวกกันตรงๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ลอง console นะครับ dot write line ลงมาดูนะครับ โอเค มา เอ็ม เอส จี สาม แบบนี้ครับ ลองรันดูนะฮะ โอเคครับนะตอนนี้เราก็ได้นะว่า adabrain hi Peter แล้วก็ dot hello Ada ซึ่งเป็นคำที่ต่อเนื่องมานะครับ เป็นคำที่ได้มาจาก message ที่สองโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะต่อ string นะหรืออะไรเงี้ยเราก็ใช้การบวกกันแบบนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวอนาคตนะมันจะมีตัวอื่นอีกนะครับ มันจะมีการ string join หรือนู่นนี่นั่นอีกนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยเอาไว้คุยกันทีหลังนะครับ โอเค ทีนี้ในส่วนของ string ที่ต้องรู้นะครับ ก็มีอะไรอีกบ้าง อันดับแรกเลยก็อยากให้รู้เรื่องของการทำ substring นะครับ ก็คือการแบ่งข้อความย่อยๆออกมาจากข้อความหลัก โอเคนะครับ อ่า การทำ substring ทำแบบนี้ครับ อ่าโน้ตไว้ให้ก่อนนะ โอเคนะครับสำหรับ substring นะ เราก็แค่ call method ตรงๆเลย ถ้าเราต้องการที่จะหั่นบางส่วนออกมาจากข้อความหลักนะครับ เช่นบอกว่าผมสร้างตัวแปรใหม่ขึ้นมา หนึ่ง ตัวนะครับ ก็ชื่อว่า my name แล้วกัน โอเค ผมจะเอาคำว่า adabrain นะ ออกมาจาก message ตัวแรก เดี๋ยวนะครับ ที่ message ตัวแรกมีคำว่า adabrain อยู่ตรงนี้นะครับมาเราสามารถทำได้แบบนี้เลยนะครับ เอาคำว่า message มาครับ แล้วก็ dot ด้วย method sub string ครับ โอเคนะครับ substring เป็นคำเดียวกันนะครับ ตัว s ข้างหน้าก็เลยใหญ่แค่ตัวเดียว ทีนี้นะครับ substring นะรับ พารามิเตอร์สองตัวนะครับ ก็คือ start index นะครับ แล้วก็ end index นะครับ ซึ่ง end index อ่ะ มันจะไม่รวมนะครับ เช่นผมว่าโอเค เอาตัวแรกนะ เอาตัวแรกจนไปถึงยาวกี่ตัวล่ะ อ่ะ เอาง่ายๆนะครับว่ายาวไปกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่ะ โอเคนะครับ เริ่มจากตำแหน่งที่ศูนย์แล้วก็นับไป แปด ตัว เริ่มที่ตำแหน่งที่ศูนย์นะ นับไป แปด ตัว เราจะได้คำว่า adabrain พอดีนะครับ เพราะฉะนั้นมาลองเอ่อ print กันดูนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้นะฮะก็ my name อันนี้จะใส่ข้อความ oops sorry ฮะ ใส่ข้อความไว้นิดนึงนะว่า my name เท่ากับนี่ แล้วก็จะบวกด้วยความเป็น string เลย อ่ะ ใช้บวกแทนที่จะใช้ string format นะครับ โอเคนะครับ เห็นไหมก็จะได้ว่า my name เท่ากับ adabrain นะครับ เริ่มจากตัวไหนก็นับจากตัวนั้นไปอีกตามเลขข้างหลัง เช่นสมมุติว่าเริ่มตำแหน่งที่เริ่มตำแหน่งที่ หนึ่ง นั่นแปลว่าเราจะไม่ได้ตัว A ตัวแรก แต่เราจะได้ข้อความนี้ออกมา Jabrain แล้วก็ colon ถูกไหมต้องได้คำนี้ออกมานะ ลองดูนะว่าได้จริงเปล่า โอเค เห็นไหมครับ ก็จะเป็น Jabrain Jabrain แล้วก็ colon แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวตัว substring เนี่ย เราก็มีโอกาสได้ใช้มันค่อนข้างบ่อยนะครับ เวลาเราจะแยกข้อความบางอย่างออกมาจากตัว main หลัก เช่นจากแชทของ user จากข้อความที่ระบบส่งขึ้นมาเอาเฉพาะตัวที่เป็น error หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราสามารถที่จะใช้งานตัว substring เนี่ยได้ค่อนข้างหลายโอกาสเลยนะครับ ทีนี้มีของคล้ายกันครับ ของคล้ายกันกับตัว substring แต่ว่าดูฉลาดขึ้นหน่อย อ่ะ ก็คือมันจะทำตาม pattern นะครับ ตัวนี้ชื่อว่า split ครับ อ่า นะครับ split นะครับ คือการตัด string ออกมาตาม pattern ที่เรากำหนดเอาไว้ โอเคนะ ยกตัวอย่างเช่น อันนี้ขออนุญาตยกตัวอย่างใหม่ขึ้นมาหนึ่งอันนะ เช่น เออเป็น player แล้วกัน เอ่อ เป็นชื่อของ players อย่างนี้นะครับ แล้วก็เป็นข้อความเนาะ เช่นก็จะมีอ่ะ Ada แหละมาก่อนเลย Ada มีเอ่อ Peter แน่นอนแหละ <laughs> ก็ต้องมาแล้ว มีใครอีกมี Thor แล้วกัน แล้วก็มีเอ่อ Odin ประมาณนี้นะฮะ ประมาณที่นึกออกตอนนี้นะฮะ Ada Peter Thor แล้วก็ Odin นะครับ เหล่านี้เป็นฮีโร่ Avenger ทั้งหมดเลยนะฮะ <laughs> โอเคครับ ทีนี้นะ เราต้องการที่จะตัดแต่ละตัวออกมานะครับ สังเกตว่าเขามีpattern ที่เหมือนกันก็คือทุกตัวจะ separate นะครับ หรือว่าเว้นห่างออกจากกันอ่ะด้วย colon แล้วก็ช่องว่างเห็นไหมด้วย colon แล้วก็ช่องว่างเหมือนกันหมดเลย ดังนั้นเราต้องการ array ของชื่อ player เหล่านี้นะครับ เราก็โอเค แทนที่เราจะมานั่งทำ substring ใช่ไหมถ้ามันเป็น pattern ชัดเจน เราไม่ต้องทำ substring เราทำแบบนี้ครับ string อันดับแรกเนาะต้องประกาศ string เป็น array ออกมาก่อน เพราะว่าเราจะได้ชื่อ player แต่ละคนออกมานะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตั้งชื่อว่าเป็น players มี s ด้วย มี s ด้วยนะครับ เพราะเราเราจะได้ชื่อของ player หลาย ๆ คนออกมานะครับ โอเค เรียบร้อย หลังจากนั้นครับก็บอกว่า players นะครับ player ตัวนี้คือเห็นไหมจากตัวสีเขียวนะครับ dot นะครับ split นะครับอ่าอย่าลืมนะว่าส่วนใหญ่เป็น camel case ทั้งเอ้ยเป็น pascal case นะครับมาทีนี้ตอนที่จะ split นะครับเขาก็จะถามเราว่า เอ๊ะ จะให้ split ด้วยด้วย pattern นะ ด้วย pattern แบบไหนดี เราก็บอกว่า เออ ก็ split ด้วย comma เว้นวรรคแบบนี้แล้วกัน โอเค นะฮะเว้นด้วย comma เว้นวรรคแบบนี้นะครับ ทีนี้เรามาลอง print ดูไหมว่าว่าจะได้อะไรออกมานะครับ ซึ่งวิธีการ print ออกมานะ ถ้าเราต้องการข้อมูลของ player ทุกคนทำเหมือนเดิมนะครับ จากหัวข้อที่แล้วที่เราคุยเรื่อง array กันไป อย่าลืมว่า string ตัวนี้เป็น array เห็นปะเป็น array ของ string นะ ในบรรทัดที่ สามสิบเอ็ด เห็นไหมครับ สัญลักษณ์นี้เห็นไหมเป็น array ของ string โอเค เรียบร้อยแล้วก็ array dot for each ครับ ต้องการจะ print ใครล่ะอ่าต้องการจะ print players ออกมานะครับ โอเค แล้วก็จะต้องการใช้คำสั่งอะไรแสดงออกมานะครับ เราก็บอกว่าโอเคเรานั้นเราใช้เอ่อ console dot write line แล้วกันนะครับ เราใช้ตัวนี้ออกมาเนาะ พร้อมไหมพร้อมแล้วไปรันกันเลย อุ้ยกดผิด เอาใหม่ พร้อมแล้วไปรันกันเลยครับ โอเคครับ เห็นไหม Ada Peter Thor Odin นะครับ ของเดิมไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรนะ player ก็ยังอยู่นะ ถ้าไม่เชื่ออ่าลองดูนะ console dot write line นะครับ แล้วก็ players นะครับ player ที่ไม่มี s นะครับ ก็เป็นข้อความเป็น string ตัวเดียวนะครับ ลองรันดูนะฮะ เห็นไหมครับ Ada Peter Thor Odin นะครับ แต่นี้ตัวด้านล่างนะครับ เราก็จะได้เป็น array ของ Ada Peter Thor Odin มานะครับ ซึ่งมันก็จะทำหน้าที่เหมือนแบบเหมือน array ทุกประการเลย ดังนั้นสมมุตินะลองเข้าไปแก้นะครับ ลองเข้าไปแก้ดูว่า players คนที่ศูนย์ก็คือ Ada นะครับ sorry ครับ player คนที่ศูนย์นะครับก็คือ Ada นะครับ ให้บวกคำว่า brain เติมเข้าไป เพราะฉะนั้นเราใช้บวกเท่ากับ brain อย่างนี้ได้ไหมเออ ลองดูนะฮะ แล้วก็ play ดู โอเค เห็นไหมครับ จากคำว่า Ada ธรรมดาก็จะกลายเป็น Ada brain เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีคุณสมบัติของ array กลับเข้ามาทุกประการนะครับ เวลาเราใช้ structure หรือการใช้เครื่องมือต่างๆ ในพวกภาษา programming เนี่ย เรามักจะใช้ mix ร่วมกัน เอาคุณสมบัติเด่นของอันนั้นอันนี้มานะครับ โอเคนะ แบบนี้ เพราะฉะนั้นก็คือตัวนี้คือ split นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าโอเค split อ่ะ ค่อนข้างมีประโยชน์มากในใน part ของการทำข้อมูล นะครับ ซึ่งเนี่ยส่วนใน part ของเกมเนี่ยก็ต้องไปรอดูกันว่าเฮ้ยเราจะหยิบ part เนี้ยมามาใช้ยังไงได้บ้าง โอเคนะ แต่เนี้ยมันเป็นการจัดการกับข้อมูลพื้นฐานนะครับ เรื่องของ string เนี่ยอ่ะโอเค ทีนี้ พามาดูอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่สำคัญไม่แพ้กันเลย นั่นก็คืออ การเช็คว่า string สอง string เนี่ยเท่ากันหรือไม่นะครับ เรามีเรามีหลายวิธีเอาพูดตรงว่าว่าเรามีหลายวิธี แต่นี้จะหยิบ สอง วิธีหลักๆมา แล้วก็จะชี้ให้เห็นด้วยว่าเอ๊ะ มันแตกต่างกันยังไง แล้วเราควรใช้อะไรนะครับมาเอาอย่างเป็นทางการก่อนเลยนะครับ เวลาเราจะเช็คว่า สอง string เนี่ยเท่ากันหรือไม่มาดูกันโอเคนะ string ตั้งชื่อว่า str str ย่อมาจากคำว่า string นะ str หนึ่ง เท่ากับ ada brain แบบนี้ แล้วก็ string str สองนะครับ ก็เท่ากับ เท่ากับอะไรเดียเท่ากับ เท่ากับเอ่อ ada คำเดียวแล้วกัน แบบนี้ เออปีเตอร์ดีกว่าปีเตอร์ปีเตอร์อ่าปีเตอร์ ปีเตอร์มาอีกแล้วนะ <laughs> โอเคครับ เรามีวิธีการเช็คอย่างเป็นทางการง่ายๆครับ ก็คือใช้ dot equals นะครับ แบบนี้ เพราะฉะนั้นก็ มาลองดูกันนะว่า อ่า boolean is equal แล้วกันอ่ะ is equal นะครับสอง string เนี้ยเท่ากันหรือไม่ แล้วก็บอกว่าเอา str หนึ่งเป็นตัวตั้งนะครับ dot ด้วย equal แล้วก็ใส่ str สองเข้าไปแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับจะ return เป็น boolean เสมอไม่ true ก็ false นะครับ เพราะฉะนั้นเรามาลองแสดงผลกันหน่อยเนาะ console dot write แล้วก็ line แบบนี้นะฮะ แสดง oops oh my god กดผิดนะฮะ <laughs> is equal โอเคนะครับ is equal แบบนี้ มาดูผลลัพธ์กันนะบรรทัดสุดท้ายนี่ครับ ก็ได้ false โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็จะได้ false ออกมานะครับ เพราะว่ามันไม่เท่ากันถูกต้องไหมสองคำนี้ AdaBrain กับ Peter นะครับ นี้เราลองเปลี่ยนใหม่ดูเนาะ อยากให้เป็น true อ่ะ ก็เปลี่ยนคำนี้นะครับ เราก็เทียบไปว่า AdaBrain แบบนี้ฮะ โอเคนะ เห็นไหมก็จะเป็น true ออกมาแบบนี้ โอเค โอเคนะครับ ซึ่งถามว่า เอ้ย อืม เดี๋ยวเราจะมีการวิธีการเปรียบเทียบในอนาคตอันใกล้นี้ใช่ไหมครับ ก็คือการเทียบแบบว่าเท่ากัน ว่าสองอันนี้เท่ากันหรือไม่ด้วยด้วย conditional statement นะครับ ซึ่งอันนี้น่ะเดี๋ยวจะหยิบไว้ไปคุยกันต่อ ใน part นี้ขอนำเสนอก่อนว่า เฮ้ย จะเช็ค string เท่ากันเนี่ย ใช้ dot equals นะครับ เรายังมีวิธีอื่นๆอีกนะครับ ที่จะเช็คว่า string มันเท่ากัน ซึ่ง C sharp ก็ไม่ได้ห้ามว่าจะใช้วิธีไหน แต่ว่าในตัว dot net developer อ่ะ ใน community อ่ะ เราก็มีการบอกชัดเจนว่า เอ้ย ควรจะใช้อะไรเมื่อไหร่ดี โอเคนะ ควรจะใช้อะไรแล้วก็เมื่อไหร่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นก็ในการเช็คว่าเท่ากันนะครับ ลองตัวแรกที่อยากให้รู้จักก็คือตัวนี้ก่อนนะครับอ่ะ str สองโอเค อ่ะโอเคนะ โอเคนะ แบบนี้นะครับ แล้วก็สิ่งสุดท้ายที่อยากให้รู้จักนะครับก็คือ length นะครับ เหมือนเดิม length เป็น property นะครับ เป็น property เราจะเช็คว่า เอ้ย string ของเรามีความยาวขนาดเท่าไหร่ ก็ dot length ไปเลยง่ายๆ เพราะฉะนั้นตอนนี้ขอหยิบอะไรสักตัวขึ้นมาแสดงนะครับ console dot write line แบบนี้นะครับ โอเค ขอหยิบ str หนึ่ง dot length แค่นี้ เพราะฉะนั้นเราเราใส่ข้อความ เราใส่ข้อความสวยๆนิดนึงนะว่าเออ str หนึ่ง length เท่ากับนี่บวก string เลยอ่าบวก string แบบนี้เลยนะครับ ลองรันดูนะครับ เรียบร้อยนะฮะ ตรงนี้เราก็จะว่า str หนึ่ง มีความยาวเท่ากับ แปด โอเค เหมือนตอนที่เรานับตอนแรกเมื่อสักครู่นี้แล้ว โอเค AdaBrain เนี่ยมีความยาว แปด ตัวอักษร เรียบร้อยแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้น string เบื้องต้นเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้รับประกันว่าค่อนข้างที่จะเพียงพอต่อการที่เราจะเอาไปใช้งานต่อแน่ๆ ใน part ของการเขียนเกมบน Unity นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนะครับ part string เอาไว้แค่นี้ และเดี๋ยวเจอกันใน part ต่อไปก็คือ list นั่นเอง สวัสดีครับ